ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มุมดี นอนยิงแม่ง
เออ เฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ยตก ก็บนหัวนี่
ตื่นขึ้นมาดูในไลน์ไม่มีหมอนี่
ตาย
โอ้โห ปวดเยอะสัตว์เลยครับ
ตีเยอะ
โอ้ยโดนตีตื้อขึ้นมาแล้ว
เหรอ
เหรอ
กูนึกว่าเน็ตกูหลุดไอ้สัส
นี่อยู่หลายรอบแล้วมึงอ่ะกูไม่ได้ตอบ ตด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 เผื่อ โอ้ยสัตว์ตอนในเวล9แล้วไอ้เหี้ยกูจะได้ไปเล่นหมอแล้วที โอ้โหปิ๊ก โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยกั้นหนึ่งนะ แอะ เฮ้ยระเบิด โอ้ย โอ้ยไปแล้ว
โอ้โห พ่อมึง วาย
<laughs> ไม่ขีดแล้ว60 นัด โอ้20 ตัวเองเหรอ
ดูสี ดูสีตรงไหน ดูดิแดงขึ้นเถือกเลย โอ้ แพ้โคตร ดูสีมาก
สีซัดซาด
แค่3 ตัว ตัว
ไม้ก็มันนะถ้าเล่นมัน ดักยิงแม่งเลย ตายแล้วมันเนี่ยจะไปนอนแล้วมันพรุ่งนี้มีเรียน
นี่กูว่ามีแต่กูเลือกที่จะยังไม่นอนอ่ะ
มีเรียนตอนอังคาร
พรุ่งนี้วันพุธ ไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ย
เออพรุ่งนี้พูดจริงด้วย
มันก็ต้องจริงอยู่แล้ว
พุทธก็เฮีย
เอาไม่พูดเหรอ
เฮ้ย วันนี้พรุ่งนี้วันพุธ
เออ
นี่วันอังคาร
เอ้าเหรอ ผิดเหรอวะ
บ้าป่ะ
เอ้ากูบ้าเลย ไอ้สัตว์ ลืมโทษ ลืมโทษ
<laughs>
แต่ที่แล้วจะ ปืนอะไรมีสโคป
หาปืนที่กระสุนแม่งเยอะๆอะ
ปืน100 นัดเลยนะแต่กระสุน เท่ไปหน่อย เดี๋ยวช้ามาก
เก็บคำพรไหมนี่ โอ้ยเหี้ยแม่งล็อกกันหมดเลยโอ้โหเจ๋ ฟอนนี่แหละ
ตามเดี๋ยวไม่พอคนน้อย
วิ่งแม่งเลย โอ้10 กว่าคน
ได้ เอาอยู่
โอ้ยสัตว์เอ้ย
อะไร
ไม่มีไรพี่โทษครับ
ว่าไงน้องสาวซ้อนเลยนะ
ผมว่าจะลองฟรี
เมื่อไหร่มึงจะได้การ์ดจอเนี่ยปั๊บ
ก็บอกเดือนหน้าเฮียกูทำสุดๆแล้วสัตว์ทำกว่านี้ก็
ไม่ใช่ว่าแม่มึงจะออกให้เหรอ
เออดิ
แล้วทำไมมึงต้องทำงานอีกวะ
กูก็ต้องทำเปล่าวะสัตว์เว้ย
ก็เหมือนกับทำงาน
ก็เปอร์เซ็นต์
แม่ต้องขอใช่ไหม
ก็เปอร์เซ็นต์กูอยู่ที่แม่คือถ้ากูไม่ทำก็ไม่ได้อะ
อ๋อ
ใครจะมาให้ไอ้สัตว์นอนตื่นเย็นแบบพี่ดิวแล้วมาขอเนี่ยนะ
เออวะมึงไม่เหมือนกับดิวสักหน่อย
กูแค่ตื่นเที่ยง
อะไรวะไม่ทำอะไรโผล่อะไรเลย
<laughs> เปล่าหมายถึงยกตัวอย่างไง
<laughs> โอ้โห
พี่ดิวเป็น
เดี๋ยวนี้กูอยากได้อะไรก็คือยืมเว้ย
ยืมแล้วอีกกี่ปีก็ให้
ถ้ามีก็คือ
เอากระสุนไม่ลงไป
คืน
พี่ดิวมีคุณค่าที่ต้องให้
ไม่มีเนี่ยพายุทะเลทราย
ยกตัวอย่างอ่ะ
คุณค่าก็เหี้ยละ
พี่ดิวมีคุณค่าที่ต้องยกตัวอย่าง
นี่ยิงเลย
เดี๋ยวนี้ตังค์ไม่มีไงก็ต้องยืมแล้วคือแบบเดี๋ยว
สัก
ชาติหน้า
ชาติหน้าคืน
เทอมหน้าเอ้ยเดี๋ยวปิดเทอมนี้ทำงานซื้อแน่อะไรวะ คือ
นี่
ยังไงกูก็คือตอนเย็นประมาณ4 โมง 5 โมงเย็น แม่ก็ต้องไปทำกับข้าวก็ต้องไปเฝ้าร้านแล้วก็ไปช่วยทำกับข้าว
เจ๋ลืมพี่ดิวทำกับข้าวอ่ะแดกได้ไหมเนี่ย
ไม่
ก็ทำหมดจะบ่อย
เออทำหมดจะบ่อย
ไข่เจียว
ทำกินเองอะนะ
ทำกินเองก็คือมาม่า
อ้าว
ไม่ไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินมาม่า
กูไม่สนละ
กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแทน
ถ้าจะกินมาม่า
มันเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยกว่าอีก
อ่ะมันก็ต้องทำก๋วยเตี๋ยวเลย
มาม่าเปลี่ยนแล้ว กินไม่กินยำยำไวๆอะไรไม่รู้
ทำยังไงไม่รู้เดี๋ยวนี้แบบมาม่ามันเบื่อกินจนไม่อยากกินละแต่ก๋วยเตี๋ยวนี่กินเมื่อไหร่ก็กินได้ตลอดเรื่อย
กินไม่เบื่อหรอกของเส้น
ๆเออบาปที่เหี้ยจะตายนี่ตายไป
ใช่เหรอ่ะ ของเส้นนะครับมึงแดกของเส้นเลยเหรอ
แบบเขาเอาวางที่แบบเจ้าที่อย่างเงี้ย ที่เขาเรียกอะไรอะ เป็นศาลเป็นอะไรน่ะไอ้เหี้ยเล็กนี่น่าจะ ไม่เหลือเลยอะ
ทำไม
ของเส้น
ของเส้น
ไม่เบื่อวะ
มึงแดกของเส้นเหรอ
อ๋อ ไอ้เหี้ยพายุทะเลทรายมาไอ้สัตว์
อะไรของมึงวะ
ไม่พายุทะเลทรายก็เหี้ยพายุหิมะ ผมไม่เข้ากูไม่เห็นเหี้ยเลย
หิวอ่ะ
ของเยอะจัง
ไอ้เหี้ย
เราไปหากิน
กินดิพี่มีขนมจีนแล้วเอาเต็มที่
เราไม่เอาไหม
มากูว่าไปเป็นไก่ไอ้เหี้ย
อืม
แต่ว่า
อยู่มี ในบีมี
เล่นง่ายกว่าจอดเยอะเลยเนาะ
ไส้ศึก
คือ มึงไม่ตายง่าย
โรต้าพี่ไม่โรต้าพี่ตายง่ายเดี๋ยวโรต้าพี่ตายไม่ง่ายพี่กว่าจะตายนี่4 คิวขึ้น
เกมนี้แบบอันนั้นบอทไง ไม่ใช่คน
ไอ้เหี้ยโอ้โหประตูมันแบบ double save ไอ้สัตว์เกินไอ้เหี้ยทุ่มเทเกินไอ้สัตว์ ทุ่มเทเกินไอ้เหี้ยของกูนี่พุ่งลมพุ่งลมพุ่งลมไอ้สัตว์ฟังมันนี่พุ่งบอลพุ่งบอล
ทุ่มเท
ไม่เลย
ของจริงไอ้สัตว์
เอ็กซ์อยู่ไปทางนั้นตั้งนานเลย
ตื่นขึ้นมาในไลน์ไม่มีหมอนี่
ไม่หา
เข้าเลย
ในเธอจอบที
เฮ้ย
เธอจะไปเธอหล่อจริง
ไอ้เหี้ย
เธอจะจอบที
ไม่เป็นไร ข้างหลัง เล็ก
เธอนอนทับกันผมมันรอดูช่างมันเดี๋ยวก็เริ่ม
ผมเนียนอยู่ผมเนียนอยู่ ผมเนียนอยู่พี่ พี่รีบมาดิพี่ผมเนียนอยู่ไม่สปวดหมดแล้วเนี่ย
กูเรียก
เสียงอะไรวะดึงเพื่อนเหรอ <laughs> เพื่อนล้มเหรอ
อ้าวครับ ไปผิด ออกเกิดทีใช่ ที่ทำไม
อะไรสัก
หน้าหนาวเริ่มเข้ามา
ไงละมึงหลังหักไม่ดีไอ้สัตว์มาได้ไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันมีอยู่สองสามตัว ใกล้ๆ
พี่เร็วพี่
ก็ไปคลิกรัวๆ
เนิ่นนานเท่าไร
ตาย
โอ้แผลในใจนั้นมันยังคงไม่หายแม้ฉันต้องตาย
แต่กูรอดได้ไงก็ไม่รู้ไอ้สัส นี่แหละพี่โอ้ยมึง
อย่าให้กูมีจอยอะถ้ามีจอยกูเก่งกว่ามึงอีกไอ้สัส
หลังเข้าอีกแล้ว สปอตไอ้กดยิงสปอต ไว้
เร็วพี่โอ้ยเหี้ยกูยิงเรียบเลยเนี่ยตอนเนี้ย พี่ดักประตูไว้พี่ดักประตูไว้
กูจะกันแถวเนี้ย
อุ้ย
อ๋อ อยู่ไร
มันน่ามันนั้นทำให้เราลืมเลือ
เราขับว่า
ขอฉันเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ย้ำเตือน
ตายพี่
พี่เดียว พี่เดียว
ครับอะไร
อนาคตขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะพี่
ไม่อ่ะ เนี่ยไม่ได้ขายหรอกตั้งแต่ก่อนเปิดร้านแล้วมั้ง
ไม่
แทงเองเลย
คือตอนกลางวันไม่ขายไงขายตอนกลางคืน
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวประเภทไหนวะเนี่ย
กลางวันไม่ตื่นไง
เดี๋ยว
เลเวอร์
เขาแอบก่อนนะ
กลางวันไม่ตื่นมาขายไงง่าย
ภาคนี้ไม่มีว่ะไม่มีไอ้
โอ้โหเฮียเป็นไงล่ะพี่สองพี่ชิวๆอะเหรอ
ๆถ้าพี่ขายก๋วยเตี๋ยวเลยผมจะยอมไปเชียงรายเพื่อไปกินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งจานไม่ก็สองจานนะ
โอ้โหไอ้เฮียมึงไม่ต้องมาหรอกไอ้สัส
อยากไปหาไงด้วยความคิดถึงด้วยความรัก
ยอด
มาได้มา
มาเลยมาเลยเดี๋ยวกูไปกินฟรีเองนะ
แต่พี่ดิวต้องขายนะ
กินด่วนๆไหมกินฟรีก็พอแล้ว
พี่ คือพี่ดิวต้องขายนะผมจะไปกินฟรีไม่ใช่หรอก
มากินหมูกระทะอ่ะ
ก็ได้นะ ให้ผม
เนี่ยอย่าพูดดิผมอยากอะไรอย่างเงี้ย
พี่เลี้ยง
ขับรถได้ก่อน
พี่ชอบกินหมูกระทะมาก
ตอนนี้ผมเริ่มใส่เกียร์หนึ่งได้ละ
คืออะไรเพิ่มใส่เกียร์หนึ่งนะ
รถเก่งไงมันจะมีคาร์ดกับไอเนี่ยเกียร์หนึ่งเกียร์สองอ่ะ
อ๋อ
เริ่มใส่หนึ่งกับเกียร์ R ได้ละ
พี่ไม่ชอบขับรถยนต์
ชอบมอไซค์ใช่ไหมผมก็ชอบมอไซค์แต่
เกลียด
ผมต้องขับรถยนต์ให้ได้ถ้าพ่อแม่เป็นอะไรไปเอามอไซค์ส่งไปได้
What the fuck What the fuck What มันมาไงวะเนี่ย
แค่คนที่เคยโดนทิ้งเท่านั้นไม่ได้ต้องการเรียกร้อง
โอ้เราแม่งเล่นถึงนี่เลยอะ
แม้วันคืนเนิ่นนานเท่าไร แต่ว่าแผลในใจนั้นมันยังคงไม่หายแม้ฉันต้องตาย อยู่ตรงไหน เวลาหนึ่งคอยวัด ข่วยมันไม่หลุดสักทีวะหัวดอเอ้ยมึงเอาหลัง7ตัวไอ้สัตว์
พี่ไรพี่ไรพี่ไรหมอพี่
หมออะไรอยู่ support
เออ support ก็ได้ support ก็ได้กระสุนเริ่มไม่มีละ เยอะเหมือนกันอะ
เฮ้ยแอบอยู่แถวๆนี่หว่า
พี่ไรพี่ต้องมาตรงผมดิพี่
ไม่พี่ อยู่เดี๋ยวไป รอก่อน
ตรงผมคิวฟรีเลยเนี่ยตอนเนี้ยผมแม่งปั๊มคิวเพลินเลยเนี่ย
ตัวมึงผิวเกิน
กระสุนผมเหลือ11ดาวแล้ว
ข้างในไงยิงคิวฟรีไง
support ไม่ใช่คิวไม่ได้
นี่กำลังวิ่งไป เข้าทางไหนวะเนี่ย
มันพี่เข้าให้มันนี่เว้ยพี่วิ่งไปฝั่งนู้นเลยเว้ย พี่วิ่งไปฝั่งไกลๆอ่ะมันจะมีทางขึ้นให้อยู่เว้ย
อ่าโอเค อ๋ออ๋อ
บอลมีพกปืนไปไหม
ไม่ใช
ไม่นี่เดี๋ยวผมพาไปผมมาเลยนี่วิ่งตามผมเลย
่ เนี่ย
พี่วิ่งตรงไปเว้ยมันจะมีแบบนับวิอ่ะพี่ออกไปนอก map เลยอะ นับวิอ่ะนับวิแล้วมันจะมีทางขึ้นให้เว้ย
อ๋อ
โอ้ย กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับผม วันนี้กินเลือดมาก ไอ้เหี้ยยิงจนฝั่งแบบผมไม่ไหวแล้วอ่ะ ยอมอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดู
เฮ้ยอะไรวะ
พี่เองอะ
เอาเหรอ
เปิดมุมมองใหม่
มันยิงนอกแบบเข้ามา ไอ้พี่
รถถังนั่นรถถังเล็ก
เข้าไปเด
โอ้ยกระสุนจอดรถถังแต่เข้าทีละ damage ทีละ8คืออะไรวะ อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ เอากระสุนมาฮิวก่อนได้ไหม
อุดเข้าไป
สัตว์ตรงนี้ก็ขึ้นได้ เล็กตรงนี้ก็ขึ้นได้
ฮะ
เนี่ย เอาเมื่อกี้ขึ้นได้เอา เนี่ย
อ๋อโอเคให้กูลำบากออกนอกแบบทำไมวะ โหรถถังแม่งง่ายดูง่ายเลย
โอ้รถถัง
โอ้โหไอสัตว์มึงพิ้วเกินตัวมึงดีเกิน อย่าให้กูเติมบ้างแล้วกันไอสัตว์ ไม่มันเป็นอย่างนี้ทุกที
Track disable อ่า
ฉันจริงจังกับใครทำไมทรงมันถึงเป็นอย่างนี้
รถระบาง ระบัง รถพังเลย
หวังให้เธอไม่ไปทำไมเธอไปเธอไปอยู่ดีแต่มันจะดีแต่มันก็พังอย่างนี้ทุกครั้งอย่างนี้ทั้งปี
อ่ะเดี๋ยว
คิดแล้วมันก็เจ็บกี่ครั้งแล้วกี่ครั้งไม่เข็ดอีกทีแล้วนั่น
โอ้โหสัตว์กินในหมอก
เอ้า เกินไอ้เหี้ยตัวมึงผิวเกิน กูจะเลิกเล่นเกมมึงควยนี่แหละไอ้สัส
เกมอะไร
แม่งมันเกินอ่ะคือตัวมันดีไงคือตัวผมมัน สายฟรีอ่ะ
มันจะจบยัง
มันจะจบแล้วอะไรอีก10 วิ
อ๋อ
เล่นแอลกัน
35 คิวเองอ่ะ
มันกระตึกกระตึกอ่ะ
พอที่ออกเปลี่ยนห้องเถอะ
คนเล่นน้อย
ไอ้เหี้ยเกินไอ้สัส
เล่นน้อยอย่างเงี้ยอะไรเปล่ามาเล่นได้
เกินไอ้สัตว์หลุดอีกแก
เบื่อสัตว์
เกี่ยวกับแมป
โอ้
หนีแต้มแบบจบเลย
เกินไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เกินไปอ่ะ
นี่คือกูทำเพื่ออะไรวะเนี่ย กูเล่นเพื่ออะไรวะ
เกมอะไรบ้าง
ฟีฟ่าไงพี่ไอ้ค่ายที่ต้องเติมมหาศาลเนี่ยคือถ้า
10แล้ว
รวมเติมทั้งหมดก็ซื้อบ้านได้หลังหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่เจก็บอกว่าซื้อบ้านหลังนึงเลย
เออ กูไม่น่าเลยจริงไอ้สัส
ที่เล่นเจอเป็นแสน
กูใส่ฟรีก็จริงเนี่ยมัน คือมันเกินมันกระจอยด้วยอ่ะแต่กูคีย์บอร์ดอ่ะ ไอ้เหี้ย
ในความขนาดว่า
ไม่กูไม่มีจอยเล่น
pro player เขาไม่ใช้คีย์บอร์ดเล่นเลยนะ
ก็รู้ แต่ผมถนัดจอยไง เคยเล่นจอยมาไง
ใช่เหรอ
เออเคยเล่นจอยคอมเก่าแต่ตอนนี้พี่เอาไป
เอาคอมไปเอาจอยไปด้วย
เอาคอมไปแล้วก็เอาจอยเอาPS2ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเคยเล่นเอาไปหมดเลย
ซื้อไปดิ200-300
จ้างมันหน่อยไป
เรียบร้อยว่ะตอนไหนเลเวล10แล้ว
ออกไหมอย่างเร็ว ออกไหม
เดี๋ยว
ฮะ
ลองหาห้องใหม่
แล้วเดี๋ยวกับนาย